ไม่หนาวเหรอเดี๋วี่ให้ทำอะไรแค่นี้เหรอ What is that อะไเหรอแม่ละหนาว ฮะ huh? อะไรนะอะไรคือ nothing t h a e s nothing, nothing. I mean, nothing. and then it's pretty c a s l d ือดูอย่างฮะสเปนอุ้ยหนาวอุ้ยหนาวลยเนี่ยเกลไปเอาเสื้อมาใส่ลูกหนาวไม่ใช่เอาเสื้อไหมลูก Hmm? อะไรอะไรมามมามามอะไรใช่ไม well. so oh, no, hmm? uh, right? right? so, ่ใช mm. ่หมำนะเนี่ยแม่ไม่เรียกแม่ล่ะแม่ไหนพูดสิแม่แม่ แม่มาซ o แม่หมาซ o มติง i n g อ h a t นี t h มาว่าแม่หมาเหรแม่เป็นหมาเลยแม่เป็นหมามีมีดอกได้ไหมไม่ไม่ m t ไวเลยลูก แม่ทิวอย่ากวนกันอย่าเดี๋ยวมันโดนหั่มน้องรีบมาทำเลยเราเข้ามันหนาวจะเข้าไปได้ในบ้านเนี่ย ม่เท uh, ีวอ uh, okay. well, ินเทนนะอุ่นๆนะวอร์มวอรมอินเทนกวาดลงมาจากใต้นั่นเหรอ นโนแวรก็ไม่เห็นอยู่ไปดูเรียกอะไรดิเมื่อกี้ข้าวก่อนอย่ามากวนอย่ามากวนยิ้มก่อนยิ้มก่อนจ๊เมฆตําเนียวหันหน้ามาแล้วก็ยิ้มเจสิกาบวชเจสิกาสไปเดอร์เจสิกาสไปเดอร์อย่าเมทิวอย่าไปเกี่ยวมันนะลูกมันจะบาปแกหันหน้ามา <They died. S 1> ได้เมทิวยา ยิ yep. oh, yep. the spirit, um ้มไอ้ที่ยิ้มห้ามเป็นรังแกมันลูกมันเคยเกิดเป็นคนนะ Before they burn this, h e m a yeah, n you, น um ้อจได้ยัง เด oh, uh, ี๋ยวพี่เรียกเด็ดีไปกินข้าวก่อนโอ้ยเมกเยอะมากวันนี้เด็ดีเอาเมกแลมอยู่เนาะ you have to eat uh, the very hot hot now if you go up two minutes later you might get cold it's very yummy <All S 2> I <'m> เออไม่ไปเรียนกวดไม่เรียนนายแอนครีน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Doesn't look so good. You cut towels in it, it looks like Jessica. Green. can just do your green hat. I mean, clean your hand first. Dry your hand. Dry your hands, Jessica. Why do you do that? It looks like you're going to dry your hands. Because if you don't dry your hands, you're not to go. I can't do it. Yeah, because you are so อีเสือเือนั่นๆแกไม่ทิ้ยานะลูกมันเจ็บนะลูกมันพอใจแหีมันจะเข้าตาบ่อดนะนะหนาไหมเออทำไมไม่หาไม่เจอแม่ก็ว่าอยู่เอ้อมาถ่ายรูปหน่อยแม่สวยไหมเนี่ยดูสิใส่เสื้อเฟอร์นะเนี่ยเดียวเฟอร์นะเนี่ยมาถ่ายรูป่อยล็ว ใครยังไปตรงร่มๆ่อยสิสวยไหมทำไม,มแม่อุ่นอว <laughs> ่านะหนาวมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวที่ให้ทำอะไรเ yes, อาหรอไม่เที่ยวมันหนาวลูกอย่าเล่นนะ้ำทับซัมเมอร์ค่อยเล่นันน มันหนาวลูกถ้าสมมุติว่าจะเล่นซัมเมอร์ค่อยเล่นตอนนี้มันหนาวมากเลยลูกมันยังไม่ซัมเมอร์ยังยังอีกอย่าไม่ทิวยังอีกแม่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ร้อนร้อนเลยทิ้ตตี ชิวมันหนาวลูกเดี๋ยวฟิกก้าไม่สบายนั่นยังไปใส่เท้าอีกไม่โคได้ไงตรงนั้นเอาไปลดตรงลดตรงนั้นหรือยังโน่นตรงโน้นตรงโน้นหน่ีนข้อเนอหนเดี๋ยวไปลดตรงนั้นเดี๋ยดิเห็นในวิดีโอนะเนี่ยไม่ว่าเอากินนี่พริไปไว้หน้ามาดีกว่ามันสวยสวยนะอยา เจสิก้าไม่มาละโอ้ oh, มาละมาละเดินไปเลยมาเฮามาละ <'re> ดึงไปเลยลูกดึงไปเลย <c oughs> หนาวจังเลยปะ <c oughs> หนาวมาก <c oughs> หนาวจนแข็งแกแดกกันแล้วเนี่ยรถขยะขยะขยะ เทอตี้แม่เห็นนะแม่รู้นะว่าคิดอะไรอยู่รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ I know what y o u thinking about ล่าทำเรนโบ์สิเทอตี้เทีตี้ทำเรนโบ์สิแม่เทีวแมกเรนโบ์ ว่ทแ่กเธอตรงนั้นทำไมนีเสียอะไร อยา่าลูกมันหนาวโอ้ยเนาะน้องเพียงให้ฟังหน่อยสิติ วันนี้เสร็จแล้วทำอะไรต่อลูกก็พอแล้วใช่ไหมวันที่เซดัตเมทิวเดี๋ยวไม่สบายลูกแต่วนนี้บอกมันหนาวหนาวไม่ใช่หนาว ประสิบย so uh ันรองเท้าเดี๋ยวนี้เลยไปไปทักยืดซ็อกออฟสก็อก็อตอ๋อไอ้นอไอ้สก็อคอร์บางคนมิมไปเมทิวดูคนมิมแม่ดิซี่มาเฮดูคนมิมแม่มันฟิวแวกแมงอยู่เนี่ยบางคนมิมโอ้ยดูแหวกแหง เห็นไหมปิวอยู่แหวงแหวงเนี่ยไปถอดรองกลงเท้าซอกออกไปสปิกไทยเขาบอกรอยเท้าไหนพูดสิรอยเท้าอืมรอยเท้า เพอแล้วมั่งน่ะพอแล้วมั้งต้องลมตอนที่มันตอนที่มันลมพัดแกงเขาดีแท้เลยนะไม่ใช่แกงคืน ยาลูกท yeah, ีวเี u, ้ยมานาวแม่ทิวยาแม่ทิวเแมือนเหมืงน ยาเดี yeah, ๋ยวมันเปียกหมดแล้วนั่นมเลยยมันเดือดมันหนาวรู้เลยว,ว่ามันหนาวน่ะมันจะเป็นมากเหร่นนะสวย มานี่เลยฟังโน้นรถอะไอย่างกะตัดกซ่โอเค I don't k n o เี่ดาวสเตชั่นแม่ o อ้โอโอ้ลุกขึ้นแดดล o กแึ้นแดดมากำลังจะบ้านวิตามีนทำไมมันตาย how you know you sure ตัวไหนตัวอีน่ะเบอร์เดอร์อะ n e เหร รู้ได้ไงว่ามันตาย <Yeah. S 1> ต้นไหน,นก็ยังมีใบยอยู่น่ะเด้ได้ <What? S 1> ไงลีฟมันอนะ่ะ mm. มันก็มีลีฟอยู่ไหเห็น <It> s <S ไหม so เออมันยังไม่ตายมันก็รักจะเกิดเห็นไหมปุง่งใบมันย่อ,อ no, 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 ไม่แห่ง no. like อย่าไปจับมันนะอย่า yeah. นั่น แต่ที่เห็นนะเนี่ยในวีดีโอมาช่วยอะไรเขาเนี่ยว่าจะเฮียเจสิกาเจสิกาตัวนี้ยากง,งามงามมาก,กินนี่พริกมากินลูก <Yeah. S 2> เนี่ยตัวนี้อุย้ยแม่ชิวไปเอากินนี่พริกมาแล้วลูกไปไปตรงนี้นะอู้ดู <sun>, uh? ไม่เป็นไรไดีเห็นมันงามมากเลยเนี่ยน่าก,กินมากเลยขนาดแม่เป็นคนแม่ยังบอกว่าน่าก,กินเลยเขียวอุม้มหลมเลยเนี่ย เจ้าไปเอามันมากกว่าลูกเดี๋ยวแม่รดอันนี้ให้ฮะทำซอสเสื้อออกทำไมมันหนาว oh. อ้ยบัวมาสะหนาว s <S ก็ดอดะ <laughs> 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 ทำอะไร Đệm vào đi Ơ ừ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không คิดย like ังไงท่านี่หรอคิดยังไงล่ะเขาคิดยังไงเขาคิดฟุตบอลฮะเออนี่หรอผมันก็ปวดขาตัวละเออ mà nào luôn Mẹ hẹn vô nam một kia nè này

โดนหัวเลยลูกโดนกินที่พีกัป่ะมันเขมแอบ,บเหรอมันก็ขวานตัวละ่ะระวังเก่งเปียกนะลูกโดนหัวมันโดนหัวมัน หนาวเหรอแม่ปิดประตูฝั่งน้นดู